นึ่งข้าว บีและเปลี่ยนจีมา <laughs> ละเซิมว่าเด็กนักละปุมาเฮ้ ตุ้มเตี้ยแล้ว ชวนกันมา มายุบยุบมาจะมาชวนเนี่ย จานปอนไป หุงข้าวพี่น้องเอ้ย
อยู่แล้ว
อีเลยละกันกันว่า เจ้าคนลงเนี่ยเจ้าสากันตะ หลายคน ติดตนติดตนเยอะดี ให้ผาโปะแล้วตะเฮงเจนแล้ว
ก็เกี่ยวโทรได้ไหมลบน่ะ
หุงข้าว เจ้าของลงสีบิลงอ่ะจะปุ่มมา <laughs> เลยสังสีเลยเปียมไหมก็จะ หวีข้าว
ก็มีหลานน้อยมาย่องนำ โอ้ หลานขี้ดื้อเพิ่น หลานก็ เอื้อยพาย แล้วก็มีเอื้อยอ้ายน้องเนาะ มาช่วยเวียก มาตัดหลังคา แล้วก็กำลังแต่งอาหารให้เอื้อยอ้ายน้องกิน
เค็ม โอ้ ปลาเค็มนี่นั่นน่ะ เขาใส่เกลือหลายเนี่ย นี่ต้มปลา ต้มปลาใส่ผักกูดเด้อนี่นะ ใส่แป้งนัวแล้ว ຫົວສີໄຄແລ້ວທັບກັນມາ. ຕົ້ມປາກິນມື້ນີ້ ໃສ່ຜັກກູດ. ນີ້ໃສ່ໝາກກອກເດີ ໃສ່ໝາກກອກ ນີ້ນະ.
ບໍ່ແມ່ນ ບໍ່
ຮະ
ໄປສະນ້ຳເດ້ ໄປສະນ້ຳຢູ່ຫ້ວຍອັນມຽງ ບ້ານແຟນ.
ໃສ່ຫົວສີໄຄ ໃສ່ຜັກກູດ ກິນອັນນີ້ນະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໄປພັກຜ່ອນເດ້ ເຮົາອິດເມື່ອຍນີ້.
ເອົາຝາດູ
ເນາະ.
ອັນນີ້ແມ່ນແກງແບບຢູ່ບ້ານເດີ ແບບຢູ່ເຂດດອຍ. ຈະສຸກແລ້ວອັນນີ້ນະພີ່ນ້ອງ. ໃກ້ຈະສຸກເນາະ ນີ້ນະ. ນີ້ກຳລັງຕັກແກງຜັກກາດເນາະ. ນີ້ ລະ ລະ <laughs> ລະສຳລັບ <laughs> ເອີຍ ບີເອີຍ ກຳລັງຕັກແກງ ອັນນີ້ແກງຜັກກາດ ອັນນີ້ນະ. ນີ້ແກງຜັກກາດ ອັນນີ້ຕົ້ມປາ ອັນນີ້ ນີ້ ມີລາບ ລາບແດ່ ອັນນີ້ນະ ລາບ. ນີ້ຊາປາ ອັນນີ້ນະ. ອັນນີ້ກຳລັງຕັກແກງປາ ຕົ້ມປາຫັ້ນນະ. ມີໝາກກອກແດ່ ມີຜັກກູດແດ່ ມີປາແດ່ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ນີ້ນະ. ນີ້ກຳລັງຊິກິນເຂົ້າພີ່ນ້ອງ ກິນເຂົ້າ ມີແຕ່ອັນແບບນີ້ແຫຼະ.
กำลังตั้งเฮือน มาเด้อ มาเด้อพี่น้อง กินข้าว กินข้าวนำกัน กินข้าวก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย กินข้าว กินข้าว